สวัสดีครับ สวัสดีครับผม Raipaday เกษตรกรสี่ขาครับ สวัสดีวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ครับ ช่วงนี้ก็ไม่มีฝนแล้วนะครับผมน่าจะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับ อากาศเย็นมากนะครับตอนเช้าครับ ฝนก็ไม่มีแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาถ่ายคลิปนะครับให้ชมกันก็คือการเอาต้นข้าวโพดนะครับ พอดีว่าสวนแม่ทองที่อยู่ข้างๆกัน หักข้าวโพดนะครับ ก็เลยได้ต้นข้าวโพดนะครับ มาให้น้องแกะนะครับ ก็เลยถ่ายคลิปนะครับ เก็บ บรรยากาศมาฝากกันนะครับผม นี่ครับ ก็มีต้นข้าวโพดนะครับ แล้วก็มีฝักข้าวโพดนะครับ เล็กๆที่ติดมาด้วยนะครับ กินกินดีมากนะครับผม ทั้งตัวเล็กทั้งตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ฝักอ่อนก็กินกันดีมากนะครับ ตอนนี้ก็เหลือเฉพาะตัวเมียนะครับ ประมาณ สิบห้า ตัวท้องอยู่นะครับ น่าจะคลอดเดือนสองเดือนนี้นะครับผม มีอยู่ประมาณ ยี่สิบ ตัวนะครับ แต่ว่าท้องน่าจะ สิบห้า ตัวโดยประมาณ ตัวผู้ขายหมดแล้วนะครับ เหลือเฉพาะตัวเมีย ก็คงรอผสมกันรอบต่อไปพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับ มีต้นข้าวโพดก็กินดีนะครับผม ต้นถั่วลิสงก็กินดีนะครับผม แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะครับ ถั่วลิสง ต้นข้าวโพด แล้วก็ใบหม่อนนะครับ ใบหม่อนก็กินดีนะครับ นี่ครับ แม่เขาเอาต้นข้าวโพดมาให้นะครับ นี่ครับ ชอบมากนะครับ น่าจะหวานนะครับผมนี่ครับนี่ครับน้องกุลนะครับ โดนตัดหาง ก็เหลือเฉพาะตัวเมียนะครับผมครับก็ชมบรรยากาศไปพร้อมกันนะครับ ดูความน่ารักไปด้วยกันนะครับ ครับก็ถือว่าเลี้ยงง่ายนะครับ มี ต้นข้าวโพดนะครับ มี ถั่วลิสง ต้นถั่วลิสงนะครับ ก็กินดีนะครับผมแต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะครับ ต้นถั่วลิสง ต้นข้าวโพดแบบนี้นะครับ ช่วงฝนตกบ่อยๆก็มี ใบขนุนนะครับ ช่วยชีวิต ใบขนุน ใบลิ้นจี่ ก็ถือว่าประทังพอประทังเพราะว่า ถ้ากินใบผักกระถินกลัวว่าจะท้องเสียนะครับ ใบขนุนคิดว่ามันฝาด นะครับ น่าจะป้องกันการท้องเสียได้ นะครับ ส่วนใหญ่ถ้าฝนตกช่วงที่ผ่านมาฝนตกทุกวันก็จะ พยายามตัดใบขนุนให้กินแทนใบใบกระถินนะครับ ตอนนี้ก็โอเคแล้วนะครับ ฝนน่าจะไม่มีแล้วก็สบายนะครับผม ต่อไปก็ คงจะได้เตรียมฟางนะครับ หน้าแล้งเตรียมฟางไว้เขาด้วยนะครับ ตอนนี้หญ้ายังเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวรอสักเดือนสองเดือนก็จะสั่งฟางมาเก็บไว้นะครับ เขาก็จะพยายามเด็ดใบนะครับผมแล้วก็ฝักอ่อนนะครับผม พยายามกินใบกินฝักอ่อน
บ่ต้องฮ้องคัก
นะครับ
ของ ของอย่างเงี้ย
กินใบกินฝักอ่อนข้าวโพดนะครับ ชอบมากนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็คงมาถ่ายคลิปให้ชมบรรยากาศ นะครับ การนำต้นข้าวโพดมาให้น้องแกะกินกันเท่านี้ก่อนนะครับ มาดูความน่ารักกันนะครับ ครับในโอกาสต่อไปนะครับ ถ้าสะดวกก็จะทำคลิปให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่มารับชมนะครับท่านที่มาชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ อืม